They never lose hope when everything's cold and the fighting's near. It's deep in their blood,
Welcome to Teamfight Tactics, Galaxies.
Legends never die.
เน่ๆทุกคนดูดิฮัสกี้อาซโย <laughs> มะเร็งน้อยตะลุยอวกาศ ตอนนี้ comp ของเราเป็นโคโนกับ Infiltrator นะ แต่ว่ามีแค่คนเดียว ยังไม่เรียกว่า comp สิ อ่า เป็นไคซ่าคนเดียว เออ แล้วก็แพ้ไปตามระเบียบ โอ้ย เราขาย ที เอฟ เพื่อ up level และเอาไคซ่าขึ้นไป เฮ้ย ไม่ยุติธรรม เราเองตัวกระจ้อยทั้งทีมเลย ไคซ่า ยิง missile ว้าว missile คู่ โดนลมควัน เฮ้ย ขอสองดาวให้เราเถอะ เอ้ย มาแล้ว เก็บคุณพ่อ เก็บคุณลูก เก็บ อ่า นั่นแหละ เก็บ ลุยเลย พ่อลูกมหาปลัย Kassadin อ่ะ เขาจะใช้เป็น skill E นะ เป็นท่าอ้วกอ่ะ เดี๋ยวดู เวลาอ้วกปุ๊บใช่ปะ เขาจะปลดอาวุธด้วย เห็นไหม ตอนแรกก็สงสัย คือแบบ ไม่มี item ปลดอาวุธนี่ ทำไมวะ ทำไม เนี่ย เห็นปะ ทำให้ศัตรูแบบชะงักนิดนึงอ่ะ เอ่อ item ตอนนี้มันไม่มีที่เราต้องการเลยอ่ะ อยากได้คาถาเวท งั้นต้องให้ ให้ บี เอฟ อย่าแย่งนะ โอเค อาริงาโตโกไซมัสจ้ะ เกมนี้เราลืมบอกไปว่าจะเล่น comp Celestial นะ มีทั้งหมด หก unit ด้วยกัน เป็น comp ใหญ่เลย และในเกมนี้เราจะให้คุณพ่อเป็นคนแบกด้วย เอาล่ะ ใส่ Hand of Justice ให้ก่อน อ่ะ ชินเฉาลงไป ความสามารถของ comp นี้ก็คือจะ heal ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ตามเปอร์เซ็นต์ damage ที่ Celestial กระทำใส่ศัตรู ก็จะมีทั้งหมด สอง unit สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่ unit ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ หก unit สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาเพิ่ง buff มาสดๆร้อนๆเลยนะ เย้ ด้วยพลังของพ่อลูก เอาเชนมาช่วยยืนก่อนนะ เอาไป ลุย จ้า โห ไคซ่าเข้าไปลงข้างหลัง เชนเปิดวงเลยค่ะสองคน ไปแล้วหนึ่งคนเกรฟ ฮิวล่า โอ้ย มีคนมาบังว่ะ เฮ้ย เหลือสองคน ยิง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 เคทลิน โป้ง อีกหนึ่งตัว อ้า
End of the timeline, punk.
มีไหมล่ะ มีอีกไหมล่ะ เอา ไม่เอา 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 ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่เล่น ชินเฉาสองดาว อาย่า เจอคอมรีเบล โอ้ย ดูของมาตยีนั่นสิ เชนบล็อกไว้นะ ดอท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 เต็มไปหมด ไคยีไคยี ยี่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 ยาโอ เอ้ย และเอาโซลกะ มารอดูสิ โอ้ ทีมนี้เล่นคล้ายๆกันเลย <laughs> บอกกันใหญ่ ดอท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  โซลกะฮิว โอ้ เพื่อนตายหมดแล้ว โอเค แพ้ก็ดีเหมือนกัน ยอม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  ขอบคุณ
There is no dispute.
อ่า ลงมาข้างล่าง ว้าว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  นี่มันทีม Star Guardian นี่นะ จะเล่น Star Guardian กับ Sorcerer โอ้โห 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 เรา Star Guardian นั้นแข็งแกร่งยิ่งนัก ลงมา ลงมา เฮ้ย ไรวะ ทาเวท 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 ยา เจ้า Kassadin โหเอ้ย เพื่อน ตัวนั้นก็มี ไม่เอา หยิบ Kassadin ตัวอีก เว้งแล้วครับ จำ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  ฮัชชึบ เชนสองดาว
Press on.
หายวาย และเอาโอโต้ซัง เข้าไป ได้สามมาเปลี่ยนเป็นสอง เออ ลืมบอกไป ไอแมปโอกาสเนี่ย ถ้าเราซื้อ Battle Pass แล้วเล่นไปเรื่อยๆ มันจะแจกฟรีให้เรื่อยๆเลยนะ สวยมาก โห คลาสสิก ไอ้นี่ก็มีอ่ะสอง snipe เนี่ย โอ้ <laughs> ไคซ่าโดน โดนลูกหลง คุณพ่อมาขัดอีกหนึ่ง ห้าสิบเอ็ดโก เก็บสามดาวตัวไหนต้องดูเพื่อนด้วยนะ อย่างอันนี้ไม่มี ว่าเขาอ่ะเก็บมากี่ตัวแล้ว แล้วเหลืออีกกี่ตัวที่เราสามารถเก็บได้ มาเจอกันหน่อย โฮโห เจออะไร แวนการ์ด ตากาเดียน เออ ยังไม่ได้ครบพร้อมเลย ได้แวนการ์ด เชนบล็อกไว้ครับ Kassadin Kassadin คุณพ่อ คุณพ่ออ้วกยัง อ่า มันก็จะงึกงักงึกงักสักแป๊บหนึ่ง เฮ้เฮ้เฮ้ ปั๊บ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 สีทอง เอ้ย พอดีเลย เราสามารถเพิ่มเผ่าให้เป็น Celestial ได้หนึ่งคน อัพเลเวล เอาไซยาเข้าไป เลเวลหก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอส
We must press on.
ยังยังมีตังอยู่ แอด ลาคาร
We must press on.
คุณพ่อ ไม่มีคุณพ่อ คุณพ่อสองดาวได้ไหมล่ะ ทีแล้วกัน เอ้ย คุณพ่อมา โอ้ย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  นี่ทีมโคโน โคโนฮะ โอ้โห เคทลิน โดนลมควันจนตาย โคตรโหดร้าย
Fish in a barrel.
แต้มหวบแล้ว ใส่หมวกให้ก่อน และเพิ่มเผ่าให้กับไคซ่า เป็น Celestial ซี รอ รอดู damage ของคุณพ่ออยู่นะคะ เออไปสองตัว ดอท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  โคโปโคโปกัน สองตัว มาต่อครับ ใคร ตบสั่งสอน ตบเป็น ลูกเลย
The hunt is by
สุ่มต่อไม่รอแล้วนะ ไซย่า
Chaos is the preferred state of nature.
ไอริเลียเหรอ คู่กับคุณพ่อได้ แอสสองดาว มา ต่อไปเรามาเจอกับทีมเซเลอร์มูน ทีมสตาร์การเดียนและซอร์เซเลอร์นั่นเอง เออ ข้างหน้า Kassadin วัวก่อน
Have hope.
โอ้ ไม่ทัน ไม่ตายว่ะ โอ้ แอดทำสวย งี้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  ลาก่อยรัก สกินสวยนะเรา ต่อไป เอาเป็น มาดูก่อน อ๋อ ใช่ คาถาเวท เฮ้ย แก๊งแพง ที่แก๊งแพงอ่ะ ขอเธอะ ขอเธอ โอเค ขอบคุณ ผสมเป็นกุนโซ เอาราคาด้วย
Time to go to work.
ให้คุณพ่อเลย หาตัวกันต่อนะทุกคน เรายังเล่นได้อยู่ ซาย่า สองดาว
Let's cut 'em.
มา ลุยแล้วครับ Kassadin เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าตัวเดียวไม่คุ้ม อ่า สวยมาตรงนี้ ตรงนี้ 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 อุ้ย สามตัว แอส ชะตาเจ้าขาดแล้วอ่ะ ลงไอเรีย คู่กับคุณพ่อเป็นมานาริเวอร์ ซาย่า
Chaos is the preferred state of nature.
เอ้ย ซาย่าสองดาวแล้ว ต่อไป คลาสมานาริเวอร์ จะเพิ่มค่าร่ายมานา แก่เป้าหมายที่เราโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง unit เป็นการโจมตีครั้งแรก แต่ถ้าเป็น สี่ unit เนี่ย จะเป็นทุกการโจมตีเลย เออ เต็มเต็ม มันร้ายนะ ไอ้ญาติคกเมาเนี่ย เคยแพ้มารอบนึง ไม่ธรรมดา ไอเรียอีกหนึ่งตัว ตอนเล่นไซเบอร์เนติกนะหาโคตรยาก เนี่ย หมดแล้ว เอ้ย สองตัว เหลืออีกสาม หาต่อ หาต่อ มา อีกสองตัวเท่านั้น ตอนนี้คอมเราขาดลูลูตัวเดียว แต่จริงๆก็ครบแล้ว เพราะว่า เอ่อ เราเพิ่มเผ่าเข้าไปเนาะ สายซาเนี่ย เอ้ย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 อ้วก อ้วก อ้วก เวทมือ โป้ง
The hunt is binding.
เดี๋ยวมีคนได้ตัวไปก่อนแล้วจะแย่ เอาไปแทน ตั้งใจ จะไม่พลาด คุณพ่อ เฮ้ย เอาจริงดิ โห อ้าว อ๋อ ยังไม่ได้ใส่ไซอ่ะ อืม ป๊อปปี้ต้านเวทด้วย เสียเว ลามาก อ้ายโดนยาโอะ อันติแก้งแพง ไม่ไหว ตอนนี้เราเจอที่หนึ่งเลยว่ะ เจอของหนัก เอ้ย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 คัดหนึ่ง ขายคุณลูก เอาสายาลง เพิ่มเผ่าให้กับไอริเลีย เหลืออีกหนึ่งตัวหาต่อสิครับ Kassadin Kassadin เอโค ไม่ไม่ไม่ Kassadin สามดาว มือประเดิมคนแรก อุ๊ย เขาก็มีสามดาวเหมือนกันว่ะ ก็มาดิครับ เตรียมตัว ปื้อ <laughs> หายไปก่อน เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำเหมือนกันเหรอ แต่เราสามดาวนะเฟ้ย นี่แน่ The Ass สักป้าบ แอบ มามามา อืม อยากได้ลูลูอ่ะ ขอได้ไหมอ่ะ ขอได้ไหม อาเจบ เอ้ย โอ้โห งั้นเป็น ดาบลม ชึบ เอางี้ก่อน โชเจน แวบ มา เจอกันหน่อย โห เขาจะเก็บลัมเบอร์สามดาวเนี่ย เอาไปก่อนครับ หนึ่งคอมโบ อือ ตัวแตกแล้ว คราวนี้ด้วย ป้าบ นี่ด้วย หายไปให้หมด นี่อ่ะ ไว นี่เคล
The galaxy.
อัพเวลอย่างต่อเนื่อง ลงไป อ่า เอ็กโคลอย ฮึบ ไปครับ รีบฆ่าก่อน ชึบ อุ้ย จุกเลยทีเดียว เหลือคนน้อยแล้ว เอ้ย ออติ ออติก็ไม่ช่วยนะ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ นี่แน่ จะชนะคุณพ่อได้ก็ต้องมีสามดาวราคาแพงนะ เอ้ย ไม่ใช่คุณพ่อแล้วนี่ เป็น Kassadin ธรรมดา เพราะคุณลูกไม่อยู่ ใส่ให้แอส ตรงกลาง เดี๋ยวคนอื่นเข้ามาด้วย ใกล้ๆกัน ขึ้นไปที่หนึ่งแล้ว เฮ้ย เจอป๊อปปี้ตัวนี้อีกแล้ว ตันเวท ดึง เฮ้ย มุมสวย อุ้ย สามคน <laughs> หายไปอย่างไว จริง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  ป้ บ เดี๋ยวป๊อปปี้ตัวเดียวไหวไหว เคลอีกหนึ่งตัว
The galaxy must be purified.
ดูซิคนอื่นเป็นไง อาจ้า อ่าเราเจอทีมเดิมว่ะ สามตัวตรงนี้ เอ้า ไอริเลียแย่งคิว ตรงนี้ก็ได้ ว้าบ โอ้โห ไอจิงฟรี ยิงเต็มแม็กเหรอฮะ เตียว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 ตายเลย เราจะ test เอา test ไปแทน ได้โคโนฮะ เอาลูก ลูกแทนไซย่า จะได้ไหม มาดูดิทีมนั้นยังไง เฮ้ย ลัมเบิลสามดาว มัตเตอร์ยี่สามดาว โอ้โหสามดาวสองตัว ยังไหวไหมเนี่ย เอ้ยอะไรวะ ไม่เอา ไม่อยากแพ้ โอ้โห ตัวโคตรหนา มา อุ้ย ครึ่งโหลด สู้สุดใจครับ Kassadin อือแตก อุ้ย ราคาเป็น knock up ซ้ำ ก็ชนะว่ะ สามดาวสองตัวเอออุ้ยไม่ตาย <laughs> อีกทีเดียวแล้วนะหนุ่ม อยากเอาต้านเวทเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาก็อัด damage เลยครับ ใส่ให้ไอริเลีย และ up level ไม่พอ ใส่ย่าไป up level ลงแอช ของโอเลียนโซนี่มันจะตัดเลือดเราไหมวะ ไม่รู้ รวมร่าง เฮ้ยจากการกันเลยนะ ป้าบ อีกที ป้าบ แตก ตรงนี้ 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 ป้าบแล้ว อุ้ย หาย เหลือสามแล้วสองตัว เน่ โอเค จบแล้ว จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ เย้ พ่อหนูโหดนะ โหโห เป็นไง ก๊อต Kassadin โหดไหม ถ้าไม่สามดาวอ่ะ คือมันจะไม่แรงขนาดนี้เว้ย สองดาวอ่ะ เอาไม่ไหว ต้องสามดาวเท่านั้น แล้วถ้าจะชนะ Kassadin ได้เนี่ย ต้องเป็น สามดาวราคาแพงอะ เออ อย่างพวก สามดาวสามโก แต่เมื่อกี้ก็มีสามโกสามดาวนะ ไอ้ลัมเบิลอะ อาจจะต้องเป็นสี่โก แล้วก็เป็นคอมใหญ่เนาะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ความโหดของคุณพ่อและกดแชร์ให้ความน่ารักของคุณลูกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปละ บาย